ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับ ใจรักพระเครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ แบ่งปันราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับพี่ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับพี่ราคาหลักร้อยหมดเลยนะครับพี่จะแบ่งปันราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเป็นพระเก่านะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระร่วงนะครับ เป็นพระร่วงนั่งนะครับ หูยานนะครับลพบุรีนะครับพี่ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้สวยนะผิวมีประหลอดนะครับพี่ ผิวมีประหลอดนะครับนะพี่ดูดิเป็นพระเนื้อชินเงินนะครับอ่ากุลพบุรีนะครับ แล้วอกเนี่ยพี่เหมือนจะมีกากบาทนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่อ่าเหมือนจะมีร่องรอยกากบาทนะครับ แล้วพระสวยเดิมๆเลยนะครับพี่เนื้อชินเงินนะครับ ข้างหลังเป็นหลังลายผ้านะครับพี่ หลังเป็นหลังลายผ้าแบบนี้นะครับ พระเก่าสวยๆนะครับ พระเก่าสวยนะครับพี่ดูนะครับพี่อ่าสมบูรณ์นะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญนะครับพี่เป็นเหรียญพระปิดตาแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงข้าวหลามตัดนะครับ เป็นรูปทรงข้าวหลามตัดนะครับ เก่านะครับพี่ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะเป็นเหรียญทางไหนนะพี่นะ ไม่ทราบที่นะเป็นเหรียญทางไหนนะครับ แต่ดูเหรียญนะครับ เหรียญเก่าสวยๆนะครับพี่อ่าสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ข้างหลังเหมือนจะเป็นรูประฆังคว่ำนะครับแล้วจะมียันอักขระเต็มเลยนะครับพี่ เหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ ยังไงพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อันนี้แบ่งปันจริงๆนะครับ คลิปนี้ รายการต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ เป็นบล็อกเอ เป็นพิมพ์ใหญ่หลังหนังสือนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ องค์นี้เป็นพระปั๊มปีศูนย์ห้านะครับ แล้วดูตัวทอนะพี่นะ ตัวทอติดชัดมากนะครับ แล้วดูเส้นสายสังกตินะพี่ คมๆเด้งๆเลยนะครับ ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับ พระปั๊มเก่าสวยนะครับ แล้วดูนะครับ องค์นี้เหมือนจะเป็นบล็อกเสาอากาศด้วยนะพี่นะ เหมือนจะเป็นบล็อกเสาอากาศด้วยนะพี่นะนี่ดูร่องรอยนะครับ เส้นบล็อกเสาอากาศวิ่งเลยนะครับพี่ และดูผิวรมดำนะครับเก่าๆเลยพี่ ผิวรมดำเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระพุทธโสธรนะครับพี่รุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับพี่ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ อยู่ในซีนเดิมๆโบราณเลยนะครับพี่ แล้วคอสามเส้นนะครับ องค์นี้คอติดสามเส้นนะครับพี่ เป็นพระเนื้อเงิน ขัดเงานะครับพี่ เป็นพระเนื้อเงินขัดเงานะครับ นี่ดูเส้นสายสังกตินะครับริ้วจีวรนะครับ หรือว่าจะเป็น ด้านฐานนะครับพี่ มีความสวยงามนะครับ คมชัดลึกนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ องค์นี้นี่แบ่งปันเอ่อองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ พระเก่าสวยๆนะครับพระพุทธโสธรนะครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพระสวยเดิมๆนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเอ่อ พระอุปชาทวนนะครับอ่าเป็นเหรียญที่ระลึก พระอุปชาทวนนะเป็นเหรียญเก่านะเนี่ยพี่เป็นเหรียญเก่ายุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ยุค สองสี่ กว่าๆนะครับเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ เหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับเหรียญเก่าช้ำๆหน่อยนะครับขอบข้างเป็นขอบตัดกระบอกนะครับและเหรียญเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะเหรียญเก่าเดิมๆเลยนะครับพี่นี่ แบบนี้เลยนะครับเหรียญพระอุปชาวัดบ้านทวนนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับพี่อ่าคลิปนี้แบ่งปันกันพิเศษจริงๆนะครับรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญพระครู ศรีระวิมลนะครับเขียนว่าทวมนะครับพี่เหรียญพระอุปชาทวมนะครับวัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพานใหญ่นะครับ อ่าทางใต้นะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับอ่าเหรียญพระอุปชาทวมนะครับธรรมสโรนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่เหรียญเนื้อทองแดงคมๆนะครับ เส้นสายลายยันยันด้านหลังนะครับพี่คมชัดลึกนะครับนี่วัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพานใหญ่นะครับนี่ เหรียญตึงคมนะครับขอหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเอาไปหกร้อย รายการต่อมานะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับกุวัดเงินคลองเตยนะครับพี่อันนี้เป็นพระลงกุนะครับเป็นพระลงกุนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับพระเก่าสวยนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพระเก่านะครับคาบกรุคาบไข่นะครับเดิมๆติดเลยนะพี่นะคาบกรุคาบไข่เดิมๆติดเต็มเลยนะพี่ แบบนี้เลยนะครับสำหรับพระกุวัดเงินคลองเตยองค์นี้นะครับสวยเก่าเดิมๆนะครับสวยเก่าเดิมๆนะครับคาบลักคาบกรุคาบราดำนะครับ อ่าไม่ใช่คาบลักนะพี่นะคาบไข่นะพี่นะคาบไข่ ขออภัยนะพูดผิดนะครับพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพระอยู่ในเลี่ยมเดิมๆโบราณวินเทจนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระพุทธโสธรนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่องค์นี้สภาพสวยผิวไฟสมบูรณ์นะครับ องค์นี้สภาพสวยผิวไฟสมบูรณ์นะครับพี่นี่ดูนะครับเหรียญด้านหลังนะเป็นร่องรอยการปั๊มคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นร่องรอยการปั๊มคมๆนะครับเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับอ่าเนื้อชินนะครับพี่เนื้อชินตะกั่วนะครับอันนี้ออกชินตะกั่วนะครับพี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทางกาญจนบุรีหรือว่าทางสุพรรณบุรีนะครับอ่าลองลองพิจารณาดูนะครับแต่พระเก่านะครับนี่เป็นพระแท้นะครับดูเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับพี่พระท่ากระดานองค์นี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพระเก่าสวยๆนะพี่นะ อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันเลยนะครับพี่อ่าคลิปนี้แบ่งปันเลยนะครับดูคราบไขของตะกั่วนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อปานนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญรูปทรงเหมือนหยดน้ำนะครับเนื้อทองแดงนะครับไม่รู้หลวงพ่อปานไหนนะพี่นะ อ่าไม่รู้เหรียญหลวงพ่อปานไหนนะครับนี่ เขียนว่าหลวงพ่อปานนะครับแล้วดูนะครับเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆนะครับเหรียญสวยๆนะครับน่าจะประมาณยุค สองพันห้าร้อย นะครับพี่น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย บวกลบนิดๆนะครับ นี่เหรียญเก่าสวยนะครับเหรียญหลวงพ่อปานนะครับเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับพี่ของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้นี่ผิวปึ๊กเลยนะพี่นะผิวปึ๊กเลยนะครับคราบเบ้าคราบสารสนิมแดงๆนะครับมีนะครับพี่องค์นี้พระเก่าสวยนะครับ พระเก่าสวยหล่อโบราณนะครับเดิมๆนะครับแล้วมีจานนะครับองค์นี้มีจานนะนะพี่แล้วดูเบอร์ตะไบเลยพี่ตะไบหยาบๆแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะสำหรับองค์นี้นะครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอันนี้ล้มมวยขาดทุนนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพญาตนะครับพี่อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับเหรียญนี้เอาไป เอ่อขอเก้าร้อยบาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะวัดพญาตนะครับ เหรียญเก่านะครับสภาพใช้นะครับพี่เป็นพระเอ่อที่เคยลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่และดูขอบข้างนะครับดูนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขอเบ็ดด้วยนะครับพี่เป็นพิมพ์ขอเบ็ดด้วยนะครับพระเก่าสวยๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับเหรียญนี้นะครับแบ่งปันกันไปเลยนะพี่นะเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็น เอ่อพระปิลันนะครับพิมพ์ซุ้มประตูนะครับพี่อ่าเป็นพิมพ์ซุ้มประตูนะครับอันนี้คาบไข่ดีมากนะครับสำหรับพระปิลันองค์นี้นะครับพี่นี่ดูนะครับคาบไข่เก่าๆนะครับพระเนื้อสวยๆนะพี่นะนี่เนื้อสวยๆคลาสสิกนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่สวยเดิมๆคลาสสิกนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับเอ้ยไม่ใช่สมเด็จเป็นพระปิลันนะพิมพ์ซุ้มประตูนะพี่นะเป็นพิมพ์ซุ้มประตูนะครับองค์นี้คาบไข่นะครับนี่ เก่าๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับพี่เดิมๆเลยนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับเนื้อตะกั่วนะพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับดูแล้วเก่าจริงๆนะครับพี่ดูแล้วเก่าจริงๆนะครับนี่นะครับดูนะครับพี่นี่เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่านะครับพี่สำหรับเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้เนื้อเก่านะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับไม่ทราบที่นะครับแบบนี้เลยขอห้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธซ้อนแบบนี้พี่อ่าเป็นพระรูปทรงแบบนี้นะครับเนื้อทองผสมนะครับและคราบคาร์บอนนะพี่คราบคาร์บอนนะครับคราบเบ้านะครับเต็มเลยนะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับเหรียญนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับเอาไปหกร้อยนะพี่นะ เหรียญนี้ขอหกร้อยบาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอหกร้อยบาทนะครับ พระเก่าสวยเดิมๆนะครับพระเก่าสวยเดิมๆนะครับขอหกร้อยบาทนะครับพี่ ขอหกร้อยบาทนะครับนี่ เดิมๆคลาสสิกนะครับขอหกร้อย ต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะครับพี่เนื้อเมฆพัดเอ้ยเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ เอ้ยเนื้อเมฆพัดนะพี่นะออกดำๆนะครับพี่อ่าออกดำๆนะครับข้างหลังมีรอยจานมือนะครับข้างหลังมีร่องรอยการจานมือนะครับสำหรับพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้แบ่งปันบูชานะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อขำนะครับวัดโพเตี้ยนะครับอ่าลานกระบือนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านเป็น ศิษย์สายหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นศิษย์สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอ่าและดูนะครับคาบเบ้าต่างๆนะครับพี่แล้วดูยันนะครับด้านหลังด้านไอ้ด้านข้างนะครับแล้วดูคาบเบ้านะครับสวยๆเนื้อเก่าๆนะครับแบบนี้เนื้อเก่ามากนะพี่นะเนื้อปึกปักเลยนะครับพี่เนื้อปึกปักเลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อขำนะครับ วัดโพเตี้ยนะครับเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับขอเจ็ดร้อยบาทวันนี้ล้มมวยอย่างเดียวนะครับ อ่าวันนี้ล้มมวยขาดทุนอย่างเดียวนะครับรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะนะพี่อ่าแล้วดูนะครับนี่ร่องรอยการปั๊มนะครับสังกติจีวรต่างๆนะครับมีความคมชัดนะครับ เส้นสายรายันมีความคมชัดนะครับพี่ดูนะครับร่องรอยจีวรนะครับใบหน้าใบตานะครับเหรียญนี้ผมว่าเอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันพี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับทองแดงรมดำนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ ขาดทุนนะครับพี่ไม่ใช่ไม่ขาดทุนนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่นะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะครับสภาพใช้นะครับพี่ เหรียญนี้สภาพใช้นะครับนี่เหรียญสภาพใช้ใช้นะครับพระเก่าสวยๆนะครับเส้นสายรายยันคมชัดสมบูรณ์นะครับพี่ เส้นสายรายยันคมชัดสมบูรณ์นะครับถึงแม้ว่าเหรียญจะสึกนะครับแต่แม่เอ้แต่พี่ดูนะครับนี่ร่องรอยความลึกนะครับความคมชัดนะครับ เหรียญชัดแจ๋วนะครับเหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับหลังยันสี่ รายการต่อมานะเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อลงรักนะครับ เนื้อเก่านะเป็นพระรอดเนื้อดินนะครับมีการลงรักนะครับนี่ลงรักเก่าๆเดิมๆโบราณเลยนะพี่นะลงรักเดิมๆสวยๆโบราณนะพี่ แบบนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่อยู่ในตลับพุกอย่างดีนะครับสำหรับพระรอดลำพูนองค์นี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ เหรียญนี้นะพี่เอ่อเขียนข้างหลังเป็นหลังยันนะครับ หลังยันแบบนี้พี่แล้วเขียนว่าวัดช่องแคนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญคมสมบูรณ์สวยงามนะครับ นี่เขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญสวยเก่าๆนะครับ เหรียญสวยเก่าๆนะครับพี่ อ่า เขียนว่าวัดช่องแคนะครับ แล้วก็เลขห้านะครับพี่ เหรียญนี้นะครับ แบ่งปันเอาไป เอาไปหกร้อยบาทแล้วกันพี่ เอาไปหกร้อยบาท รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญเอ่อ อาจารย์เฮงนะครับ วัดบ้านขอมนะครับพี่ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ นั่งสมาธิแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญนะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ มีกระไหล่นะครับ แล้วดูเส้นสายฝนนะวิ่งวิ่งเลยนะครับพี่ เส้นสายฝนวิ่งวิ่งเลยนะครับ นี่ เหรียญมีกระไหล่นะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ พระสวยจริง ๆ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับพี่ พระสวยจริง ๆ นะครับ นี่ดูเส้นสายลายยันนะครับ คมชัดนะครับ คมชัดเลยนะครับพี่ คมชัดเลยสำหรับองค์นี้นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายและข้างหลังนะพี่ เป็นพระปิดตาแล้วก็เป็นปืนไขว้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญของสายเหนียวเขานะครับพี่แบบนี้พี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ แล้วดูใบหน้าใบตานะครับ อ่า เขียนว่าหลวงพ่อคล้ายนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ เหรียญเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่เส้นสายลายยันนะครับ พื้นเหรียญตึงๆคมๆนะครับ ข้างหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ ดูเส้นสาย เอ่อ ตัวยันอักขระนะครับ นี่คมชัดลึกนะครับ เหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญ เอ่อ หลวงพ่อเงินนะ ออกวัดห้วยเขนนะ เป็นเหรียญหล่อใบพุทรานะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับ เหรียญนี้สวยเดิมๆเลยนะพี่นะ ดูนะครับ คาบสากาหล่อนะ ผิวใสๆเลยนะพี่นะ คาบสากาหล่อผิวใสๆเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เหรียญนี้เป็นธรรมชาติ แล้วหล่อสวยนะครับ หลังยันติดชัดนะครับ เหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะ เป็นพระลีลานะครับ ของหลวงพ่อโบ้ยนะครับ วัดมะนาวนะครับพี่ เป็นเหรียญหล่อนะ พระลีลานะครับ เนื้อทองผสมนะครับ พระดูง่ายนะครับ องค์นี้พระดูง่ายนะครับ คาบเบ้าต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับพี่ คาบเบ้าสวยงามชัดเจนนะครับ พระเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อหล่อเดิมๆนะครับพี่ เนื้อหล่อเดิมๆนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับ แบ่งปันบูชานะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ เป็นพระ เอ้ย เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะนะพี่ สองสี่เก้าเจ็ดนะนะพี่ แต่องค์นี้สภาพไม่สวยนะครับ สภาพไม่สวยนะครับ สภาพใช้สึกๆนะครับ ช้ำๆหน่อยนะพี่นะ พระช้ำๆหน่อยนะครับ แต่คราบไข่เนี่ยยังดูง่ายอยู่นะครับ แล้วดูรอยงัดแม่พิมพ์นะครับอ่าดูด้านหลังนะครับมีมวลสารนะครับมีมวลสารนะครับแบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่แบบนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับหรือว่าแพงไปพี่ ถ้าแพงไปก็ต่อเอานะพี่นะขอเก้าร้อยบาท ต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะครับพี่เนื้อผงคุกลักนะครับรุ่นแรกนะครับพี่เนื้อผงคุกลักนะครับนี่ดูเก่าๆนะครับแล้วเขาเอาไปลงรักอีกทีนะนะพี่พระเขาไปลงรักอีกทีนะครับเป็นลงเอยเป็น คุกลักแล้วก็ไปจุ่มรักนะพี่นะเป็นคุกลักแล้วก็ไปจุ่มรักนะครับพระเก่านะครับเนื้อละเอียดสวยๆนะครับพี่พระเก่าเนื้อละเอียดสวยๆนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับดูนะครับการหล่อโบราณนะครับพี่หลวงพ่อทานะครับรุ่นสองนะครับวัดพะเนียงแตกนะครับร่องรอยตะเข็บข้างนะครับหรือว่าจะเป็นเส้นยันตัวมินะครับตัวมินะครับแล้วก็อุนะครับ อ่าเนี่ยเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่าต่อมานะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่เป็นพระเอ่อเขาเรียกพระอะไรอ่ะ <coughs> เป็นพระเนื้อผงนะครับเอ้ย <coughs> ผงเกสรนะครับแล้วมีเส้นเกษานะครับพี่มีเส้นเกษาของหลวงปู่นะครับ แบบนี้พระเดิมๆนะครับพี่พระเดิมๆนะครับเส้นเกษาชัดเจนนะครับ เส้นเกษาสวยๆนะพี่นะนี่ดูนะครับพระเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามจัดจ้านนะครับสำหรับพระหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับพี่สองสี่แปดห้านะครับองค์นี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับองค์นี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะแล้วผิวออกมันปูนะพี่นะ ผิวออกมันปูเลยพี่นี่ดูคราบคาร์บอนนะครับคราบสารนะครับนี่สวยงามนะครับองค์นี้พี่ชัดเจนนะครับหน้าตาติดชัดนะครับนี่แล้วดูนะครับนี่ตามซอกตามอะไรนะครับเป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวยนะครับพี่องค์นี้นะครับนี่องค์นี้แบ่งปันบูชานะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมาเป็นพระกิ่งเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระกิ่ง เอ่อหน้าไทยหรือเปล่าของวัดสุทัศน์นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระกิ่งหน้าไทยวัดสุทัศน์หรือเปล่า อันนี้พี่ๆลองไปหาข้อมูลนะครับแต่หล่อเก่าแบบนี้นะครับดูง่ายนะเป็นพระแท้นะครับพี่ แบบนี้เป็นพระแท้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกิ่งหน้าไทยหรือเปล่านะพี่นะของวัดสุทัศน์นะพี่เนี่ยพระกิ่งดูง่ายๆนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับแจกแม่ครัวนะครับเป็นพิมพ์ขี้ไก่หางพวงนะครับองค์น้อยๆนะครับสามองค์เลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมโบราณเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณและเขียนว่าแจกแม่ครัวแบบนะพี่ของเก่าวินเทจเลยนะครับพี่ของเก่าวินเทจเลยนะครับนี่สวยๆนะครับรอยปาดไม้เหมือนกันนะครับข้างหลังปาดไม้เหมือนกันนะครับพี่อ่าองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับชุดนี้เอาไปแปดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นเอ่อเป็นพระ เอ่อเนื้อผงคุกรักนะครับพิมพ์สมาธินะครับของหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ แบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขอเจ็ดร้อยบาทนะพระเก่าๆสวยๆนะพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับไม่แพงนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นี่ อ่ะเดี๋ยว ไฟดับไปแล้วพี่เดี๋ยวขอเสียบไฟนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่ อ่าเสียบไฟแล้วขออนุญาตนะครับจะจบคลิปแล้ว รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวนะครับของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่รุ่นสองนะครับแบบนี้เป็นรุ่นสองนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะพระสวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ ขอแปดร้อยบาทนะครับนี่ดูนะครับการต่อโค้ดนะครับการต่อโค้ดนะแล้วดูยันเยินนะครับคมชัดนะครับคมชัดนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นสองนะครับวัดกลางบางแก้วเนาะเอาไปแปดร้อยนะครับ ต่อมานะเป็นพระเอ่อหลวงปู่สุขนะนะพี่เป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อดินนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะเป็นเนื้อดินนะครับนี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูง่ายนะครับดินเก่าโบราณนะครับ ดินเก่าโบราณนะครับแล้วดูรอยปาดนะครับเป็นธรรมชาตินะพี่เป็นธรรมชาตินะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ขอเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเหมือนเหรียญเมื่อกี้เลยป่าวะพี่ คล้ายๆกันเลยวะพี่ โอ้ เออคล้ายๆกันเลยพี่ เอาไปราคาเท่ากันนะครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ก็ขอหกร้อยบาทนะครับแต่เหรียญนี้เป็นบล็อกขยื่นขยื่นนิดนึงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับเขียนว่าวัดช่องแคนะครับขอหกร้อยบาทนะครับพี่ขอหกร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับวัดระฆังนะครับพี่ดูร่องรอยการปาดไม้โบราณนะครับแล้วดูข้างนะพี่นะข้างแบบว่าเป็นหลุมเป็นโพรงนะครับเป็นหลุมเป็นโพรงนะครับพี่อ่าธรรมชาติสวยงามนะครับสำหรับ พระ สมเด็จองค์นี้นะครับแล้วดูคราบไข่นะครับนี่ ดูคราบความเก่านะครับนี่เม็ดมวลสารต่างๆนะครับสวยงามนะนะพี่องค์นี้สวยงามนะครับดูมวลสารนะครับจัดจ้านนะเป็นก้อนนะครับข้างหลังเป็นรอยปาดไม้ปื้นๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะขอแปดร้อยบาท ต่อมานะเป็นตะกรุดนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดไม้ลวกของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหรือเปล่า อ่าไม่แน่ใจเป็นตะกรุดไม้ลวกหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหรือเปล่าแต่ดูลักดูเชือกนะครับเก่านะครับ ลักเชือกเก่านะครับนี่นะครับพี่ลักเก่าๆเชือกเก่าๆนะครับ แบบนี้นะครับพี่สวยๆนะครับของสวยๆนะครับตะกรุด ผมดูเป็นตะกรุดไม้ลวกหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะพี่นะอ่าสำหรับดอกนี้นะครับผมเอาแปดร้อยบาทนะครับพี่ เอาแปดร้อยบาทนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันมาจนจบนะครับสวัสดีครับ